ศูนย์ไตเทียมประสิทธิภาพสูง เปิดให้บริการ ณ ชั้น 4 อาคารชวนชูชาติ วพน.7 โดยวางแผนเปิดให้บริการเป็น 2 ระยะ ดังนี้ ระยะที่ 1 เปิดให้บริการจำนวน 10 เครื่อง เพื่อรองรับผู้ป่วยรายใหม่ที่จำเป็นต้องได้รับการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมประสิทธิภาพสูง และรองรับผู้ป่วยรายเก่าจากศูนย์ไตเทียมเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โดยระยะที่ 2 จะเปิดให้บริการเต็มรูปแบบเพื่อรองรับผู้ป่วยฟอกเลือดเรื้อรังที่ต้องเข้ารับบริการฟอกเลือดแบบประสิทธิภาพสูงจำนวน 30 เครื่อง ภายในเดือนกุมภาพันธ์ 2567 โดยจะสามารถรองรับผู้ป่วยที่ต้องเข้ารับการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมประมาณ 80 รายต่อวัน หรือโดยประมาณ 27,000 รายต่อปี ศูนย์ไตเทียมประสิทธิภาพสูง เป็นศูนย์ไตเทียมครบวงจรชั้นนำระดับประเทศ มีบุคลากรทางการแพทย์และพยาบาลที่เชี่ยวชาญเฉพาะโรคไตให้การรักษาพยาบาลตามมาตรฐานสากล มีการบริการที่มีคุณภาพเป็นที่พึ่งของประชาชน ตลอดจนมีศักยภาพในการให้บริการรักษาผู้ป่วยไตวายเรื้อรัง ที่บำบัดรักษาทดแทนไตโดยการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมในแถบภาคกลางตอนล่าง โดยปัจจุบันได้มีการนำเครื่องฟอกเลือดแบบประสิทธิภาพสูงมาให้บริการแก่ผู้ป่วยไตวายเรื้อรัง ซึ่งเป็นเครื่องมือที่มีความก้าวหน้าทางการแพทย์ นอกจากนี้เครื่องฟอกเลือดแบบประสิทธิภาพสูงยังสามารถขจัดของเสียโมเลกุลขนาดกลางและขนาดใหญ่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ลดภาวะการอักเสบติดเชื้อในร่างกาย ลดภาวะซีด และมีภาวะโภชนาการที่ดีขึ้น ส่งผลให้ผู้ป่วยมีชีวิตที่ยืนยาวและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น